ก็เลยเดินตามร่องน้ำไปต่อ ไปเจอรอยเสือโคร่ง เป็นรอยเสือโคร่งเต็มเลย มีทั้งรอยใหญ่รอยเล็กมันเดินตามล่าควาย แล้วควายเนี่ยมันฉลาดไง เมื่อเสือมันออกล่า ควายมันเข้าฝูง มันป้องกันพวกมันเอง ก็มาพบกันอีกเช่นเคย เดี๋ยววันนี้จะเล่าเรื่องการหลงป่าให้ฟัง อารมณ์ความรู้สึกเป็นอย่างไร ก่อนอื่นก่อนที่จะเล่าก็ต้องสาธุกับโยมด้วย ที่ซื้อไมค์ไร้สายถวาย แล้วก็สาธุกับโยมที่กด Super Thanks มา แต่ก็ไม่ทราบว่าเขากดตรงไหน แต่มีข้อความเด้งเข้ามาแล้วว่ามีคนกด Super Thanks มาให้ สาธุด้วยนะ มาเริ่มเล่ากันเลย จุดเริ่มต้นของการเดินทาง หลวงพี่เนี่ยอยู่บนเขา ถ้าออกพรรษาก็ต้องขึ้นไปอยู่บนเขาที่ห่างจากที่วัดตรงเนี้ยประมาณ 8 กิโลเมตร เพื่อไปช่วยอาจารย์เป็นพระพี่เลี้ยง สอนพระปาติโมกข์ให้กับพระ เวลามีพระมาเรียนพระปาติโมกข์ หลวงพี่ก็จะอยู่บนเขาเลย ตอนเข้าพรรษาก็กลับลงมาอยู่ข้างล่าง เพื่อมาสอนข้างล่างต่อ เป็นพระพี่เลี้ยง ที่บนเขาเนี่ยมันก็จะมีกุฏิอยู่ 4-5 หลัง แล้วก็มีศาลาหลังหนึ่ง แต่ว่าวันไหนเบื่อๆก็จะเดินออกมาเล่นอินเทอร์เน็ต หรือว่ามาส่งข้อความ มาติดต่อสื่อสารกับคนภายนอกบ้างนะ มันก็จะมีจุดที่มีสัญญาณอยู่ หลวงพี่จะเรียกว่าเนิน 4G บางวันก็มีสัญญาณ บางวันก็ไม่มี วันไหนดวงดีเดินมาก็ได้เล่น วันไหนดวงไม่ดี เดินมาก็อดเล่น มันก็เป็นอย่างนี้ แต่วันนั้นดวงดีไง ก็ห่างจากกุฏิบนเขาเนี่ยประมาณโลกว่าๆก็เดินออกมาประมาณ 5 โมงเย็น เดินออกมาส่งข้อความทางเฟซ พอส่งข้อความเสร็จก็กำลังจะกลับ แต่หลวงพี่สะพายย่ามมาด้วยไง ในย่ามก็จะมีไฟฉาย มีด แล้วก็ไฟแช็ก เอาไว้พกติดตัวตลอด แต่ว่าบุหรี่หลวงพี่ไม่สูบ แต่ก็ต้องมีไฟแช็กติดตัวไว้ เพราะว่าเราอยู่ในป่าเนาะ ไว้ใช้ฉุกเฉิน ก็ใส่ในย่ามมา แล้วก็มีมือถือ แบตก็มีประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ ก็ใกล้จะหมดแล้ว กำลังจะเดินกลับพอดี ประมาณ 6 โมงครึ่ง หลวงพี่ก็กำลังจะกลับเข้าไปยังกุฏิ ก็ไปเจอช้างพอดี ช้างมันหากินไผ่อยู่ เวลามันหากินเนี่ยมันหากินดังมากเลยนะ เสียงมันเคี้ยวกรวบกราบกรวบกราบเคี้ยวหน่อไผ่เนาะ หลวงพี่ก็ไป ก็คิดว่า เอ๊ะ ถ้าเราเดินผ่านไปเนี่ย มันเสี่ยง คิดว่าไม่ปลอดภัย เดินอ้อมดีกว่า ก็หาทางเลี่ยงหาทางเบี่ยงเอา เพราะป่าแถบเนี้ยเราเดินบ่อยอยู่แล้ว อ้อมคงจะไม่ยากมากนัก ประมาณ 20 นาทีก็น่าจะอ้อมช้างตัวนี้ได้ ไกลหน่อย แต่คุ้มก็คิดอย่างนี้นะ หลวงพี่ก็ตัดสินใจเดินอ้อมเอา ตอนที่เดินอ้อมช้างเนี่ย ก็คิดว่ามันคงไม่ยากนะ มันมีร่องน้ำเราจำร่องน้ำได้เนาะ1ร่อง2ร่อง เราข้ามแค่2ร่องน้ำ ก็ผ่านช้างตัวนี้ไปได้ละ ก็เลยเดินอ้อมไป ไปเข้าผิดร่อง <laughs> ประมาทเกิน ก็คิดว่าเป็นทางที่เดินบ่อยๆเนาะชิวๆ แต่ไม่เคยเดินมาทางนี้หรอก แต่จำร่องน้ำได้ว่ามี2ร่อง แต่ที่ไหนได้ ไอ้ทางที่หลวงพี่ไปเนี่ย มันมี 3-4 ร่องเลยนะ พอเดินไปปุ๊บ ข้ามร่องหนึ่ง มันเจออีกร่องหนึ่ง แล้วไปเจออีกร่องหนึ่ง ทีเนี้ยสับสนแล้ว ว่าเราเนี่ย ข้ามมาทางไหนกันแน่ ตกลงแล้วข้ามร่องน้ำร่องไหน เพราะว่าในป่าเนี่ย มันซับซ้อนมากนะ ในป่า ถ้ามีภูเขาเยอะ ก็มีร่องน้ำเยอะ ภูเขาซ้อนภูเขา เราเดินอยู่ข้างหน้าตามหลักเนาะ ที่เราเดินทุกวัน เราจะเดินผ่านภูเขา เราก็จะมองเห็นว่ามันมีภูเขาอยู่แค่นี้ แต่ถ้าเราเนี่ยเดินอ้อมหลังภูเขา มันจะมีภูเขาซ้อนกันอยู่ หลายๆเขาเลย หลวงพี่ก็ เอา จำร่องน้ำไม่ได้ ทีนี้ก็ต้องเดินตามร่องไป แต่ยังไม่รู้ตัวนะว่าหลง เดินไปเรื่อยๆประมาณทุ่มหนึ่ง ถึงรู้ตัวว่าหลง ป่ามันเริ่มทึบเรื่อย ร่องน้ำจากที่ว่า เราจะเดินข้ามแค่2ร่อง เรากลับเจอร่องน้ำเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยในป่า จนเลือกไม่ถูกว่าจะข้ามร่องไหน ป่าก็เริ่มทึบ ป่าไผ่ก็เริ่มหาย ทีนี้ก็มีแต่ป่าไม้ที่เริ่มทึบขึ้น ฝนก็กำลังจะตก เมฆก็ตั้งเค้ามา เสียงฟ้าก็เริ่มร้องมา อันนี้ก็เริ่มหวั่นๆแล้ว ก็คิดในใจเลยจากประสบการณ์ที่ว่าเราหลงป่ามาบ่อย แล้วก็เดินป่ามาเยอะ หาที่นอน ตะวันเริ่มชิงพลบ อย่าเดินต่อ หาที่นอนเลย แต่หลวงพี่ก็โชคดีหน่อย ไปเจอหน้าผาใหญ่ แล้วก็มีชะง่อนหินยื่นออกมา พอให้ได้พัก ไอ้ทางขึ้นไปก็ต้องปีนขึ้นไปหน่อยนึง ค่อยๆไต่หน้าผาขึ้นไปนิดนึง ไม่สูงมาก มันพอให้ได้พักจริงๆ ไม่มีจีวรติดตัวไป มีแต่สบงกับอังสะ แล้วก็ย่าม แล้วก็ของที่อยู่ในย่าม ก็ต้องก่อไฟไว้กลางคืน เพื่อป้องกันสัตว์ ก่อไฟ แล้วก็นอนบนดินเลย ถอดอังสะออก อังสะที่ว่าเป็นเหมือนเสื้อพระนะ เขาเรียกอังสะ ถอดออก เอาปูพื้น แล้วก็นอน แล้วก็ใช้ความอุ่นจากกองไฟเนี่ย ช่วยให้มันอุ่นกลางคืน ฝนก็ตกหนักมากเลยคืนนั้น ทั้งฝนทั้งฟ้าแลบทั้งฟ้าร้อง ทีนี้ก็ มีเสียงต่างๆมาเลยนะ ฝนตกก็นึกว่ามีคนเรียก เสียงฟ้าร้องแป๊บแป๊บแป๊บก็นึกว่ามีคนส่องไฟหา ก็ตะโกนต่อไป อยู่นี่ อยู่นี่ ที่ไหนได้มาเป็น ความรู้สึก แล้วก็จิตที่มันปรุงแต่งขึ้นมา ว่ามีเสียงคนเรียกบ้าง มีคนเนี่ยส่องไฟหาเราบ้าง แล้วมีเสียงช้างเนี่ยหากินทั้งคืนเลยคืนนั้น ช้างมันหากิน มันเป็นป่าทึบเนาะ มีทั้งช้าง ทั้งหมี มีสารพัดครับป่าที่นั่น เพราะว่าป่าเมืองกาญเนี่ยมันขึ้นชื่อเรื่องสัตว์อยู่แล้ว ก็ต้องก่อไฟ กลางคืนก็มีเสียงอะไรไม่รู้ต่างๆนานา เสียงเดินขึ้นมาบ้าง เสียงอยู่ข้างบน พลานหินบ้าง ก็ต้องหลับๆตื่นๆ ก็ต้องคอยระมัดระวัง กองไฟเนี่ยห้ามดับเลย กองไฟต้องติดตลอดทั้งคืน ต้องมีแสงไฟ อย่างน้อยก็เวลามีนายพรานเดินมา ก็มาเจอเรา ก่อไฟอยู่ แล้วก็ป้องกันสัตว์ร้ายด้วย พอตื่นเช้าขึ้นมา ก็หาร่องน้ำเลย หาร่องน้ำที่จะเดินออก เพราะว่าการหลงป่าเนี่ย คุณจะออกได้เนี่ย คุณต้องเดินตามร่องนะ แต่วันนั้นน่ะหลวงพี่ลองแล้ว ลองเดินย้อนกลับทางเดิม เพราะว่าตอนที่หลวงพี่เดินมาเนี่ย พอจะจำทางเดินกลับได้อยู่ หน่อยนึง ก็คิดว่าคงจะกลับได้ แต่วันนั้นเนี่ยหลวงพี่ลอง เดินย้อนกลับทางเดิมดู เดินแกะรอยตัวเองไป เดินขึ้นเขาไปเรื่อยเนาะ เพราะว่าหลวงพี่เดินตามร่องลงมา ขากลับก็ต้องเดินขึ้นเขา เดินไปประมาณชั่วโมงหนึ่งหมดแรง ไม่ได้กินน้ำรอยที่เราเดินมาเนี่ยมันหาย เพราะว่าฝนตก ชะล้างไปหมด ก็ต้องตัดสินใจไม่กลับทางเดิมเสียเวลาเปล่า เป็นการที่เสียเวลามากเดินกลับทางเดิมเพื่อจะย้อนดูรอยของตัวเอง มันขึ้นเขาไปเรื่อยหมดแรงไปเรื่อยก็เลยกลับลงมาก็ไปเจอต้นมะเดื่อ ก็ได้กินลูกมะเดื่อ กินพวกกล้วยป่า กล้วยป่านี่มันหวานนะแต่เม็ดมันเยอะมากเลย <laughs> ก็ต้องยอมนะแต่ก็ฉันได้อยู่ถึงเม็ดจะเยอะ เพราะว่าให้มีชีวิตต่อไปลูกมะเดื่อเนี่ยมะเดื่อป่าเนาะลูกใหญ่ๆขนาดเนี้ย อันเนี้ยก็ฉันได้แต่ว่าต้องระวังหนอนด้วย แกะดูก็ต้องเช็คก่อนเพราะว่าหนอนเนี่ยมันเยอะในลูกมะเดื่อ ก็ชิมฉันได้อยู่ ก็พอประทังชีวิต ก็เดินตามร่องน้ำลงไปข้างล่างเพราะว่าในป่าแถบนั้นเนี่ยมันจะมีร่องน้ำอยู่ ที่เป็นร่องน้ำหลักเลยประมาณ 3-4 ร่องน้ำ เราต้องหาร่องใดร่องหนึ่ง เพื่อจะเดินไปให้เจอน้ำถ้าเจอน้ำเนี่ยเรารอดแน่นอน เราเดินตามน้ำไปประมาณวันสองวันก็น่าจะถึงหมู่บ้าน อันนี้คือหลวงพี่สันนิษฐานไว้นะ เพราะว่าป่าแถบนั้นเนี่ยหลวงพี่ก็คุ้นชินเป็นอย่างดี แต่ไปหลงผิดที่ ไปหลงตรงที่ว่าเราไม่เคยเดินสำรวจ ก็คิดไม่ถึงคาดไม่ถึงเหมือนกัน ก็ไป พอไปในป่าเนี่ย ร่องน้ำเนี่ยมันหายากเอาจริงๆนะ คนที่บอกว่าให้เดินตามร่องเนี่ย ร่องน้ำมันหายากมากเลยนะ ถ้าในป่าบางป่านะ มันจะเป็นแค่ที่ลุ่ม บางทีไปเจอที่ลุ่มเหมือนร่องน้ำน้ำไม่มี ไอ้นี้ก็ร่องน้ำไอ้นี้ก็ร่องน้ำไอ้นี้ก็ร่องน้ำมาบรรจบกัน แล้วเราจะต้องเดินตามร่องไหนอันนี้คือ ความคิดที่ จะต้องตัดสินใจให้ได้ว่าจะเดินตามร่องไหน ง่ายๆครับเดินร่องที่ต่ำที่สุด ร่องไหนที่มีรอยน้ำกัดเซาะมากที่สุด ถึงจะไม่มีน้ำให้เดินตามร่องนั้นไปเลย เจอน้ำแน่นอนเพราะเป็นร่องน้ำที่น้ำไหลประจำ ไอ้ร่องน้ำใหญ่บางที น้ำไม่ไหลนะมันต้องรอน้ำป่า ให้เดินตามร่องน้ำที่ต่ำที่สุด แล้วก็มีรอยน้ำกัดเซาะมากที่สุด ถึงจะออกได้ หลวงพี่ก็ตัดสินใจเลยเดินตามร่องน้ำมาเป็นร่องเล็กๆต้องฝ่าป่าเข้าไป เป็นร่องน้ำที่เก่าแล้ว ทั้งป่าทั้งอะไรต่างๆนานาเลย ต้องเอามีดฟันไปเรื่อย ฟันเดินตามร่องไป ไปหน่อยหนึ่งก็ไปเจอน้ำจริงๆด้วยประมาณ20นาที ก็ไปเจอน้ำลำธารเล็กๆก็มือเนี่ยกอบน้ำขึ้นมา ฉันประทังชีวิตไปก่อน ก็เดินไปเดินชมนกชมไม้ไปเรื่อยอย่าทำให้เครียดครับ ถ้าหลงป่านะ อย่าทำให้ตัวเองเครียดต้องมีสติตลอดเวลา ต้องใช้ชีวิตอย่างมีความสุข หลงก็ช่างมัน มีความสุขเข้าไว้ ดูนก ดูไม้ชมนกชมไม้ไปเรื่อยแล้วร่องน้ำที่หลวงพี่เดินตามไปเนี่ยก็ไม่กว้างมาก เพราะร่องน้ำที่อยู่ในป่าทึบน่ะส่วนมากก็จะเป็น ป่าต้นน้ำก็จะเป็นร่องน้ำเล็กๆเป็นสายเล็กๆบางทีก็กว้างวาหนึ่ง2 วา3 วาประมาณนี้ ก็มีผักกูดมีป่ากล้วยต่างๆเลยเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มาก ไม่มีต้นไม้ที่แห้งเหี่ยวเฉาเลยมีแต่ต้นไม้ที่เขียวสด ต้นไม้ใหญ่หนาทึบเลย นกเงือกนี่บินผึบผับผึบผับเต็มยอดไม้ มีนกเงือก มีไก่ป่าบินออกบินเข้าเสียงดังผึบผับผึบผับทำให้ ตกใจนะบางที เราเดินไปเนี่ยเงียบๆไก่ป่าบินออกจากพุ่มไม้พึบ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 ออกไปเราก็ตกใจ นกเงือกบางทีอยู่บนยอดไม้สูงเวลามันออกจากรวงรัง ออกจาก ต้นไม้ที่มันหากินเนาะเสียงมันเหมือนฮอนะบึบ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 เวลามันเข้าฝูง ขนาดบินตัวเดียวยังดังเลยแล้วเวลามันอยู่ในฝูงจะขนาดไหนป่าเงียบๆนะเสียงนกเงือกบินผ่านหัวไป ป่าสมบูรณ์มากป่านี้เป็นป่าจังหวัดกาญก็เดินตามร่องน้ำไปก็จะมีรอยควาย เป็นควายของชาวบ้านนี่แหละ เวลาเขาเอาควายมาเลี้ยงก็จะปล่อยไว้ในป่าเลย พอถึงฤดูกาลก็จับออกไปเอาเกลือมาล่อ เป็นวิธีการ เอาควายขึ้นรถ เขาก็จะเอาเกลือมาล่อเนาะก็จะเดินตามรอยควายไป ควายก็จะเดินตามริมน้ำไปเรื่อยๆทีนี้รู้แล้ว ออกหมู่บ้านแน่นอนถ้าเจอรอยควาย ก็เดินตามรอยควายไปแต่มันแปลกใจหน่อยนึง มีจุดจุดหนึ่งที่รอยควายเนี่ย มันเริ่มกระจัดกระจายมันไม่เดินตามแถวแล้วไปทางนู้นบ้างทางนี้บ้างหลวงพี่ก็เดินตามร่องน้ำไปเรื่อยแล้วก็ไม่ได้ผิดสังเกตอะไรนะ ที่เจอรอยควายมัน กระจัดกระจายอยู่ ก็เดินตามร่องน้ำไปปกติ ทีนี้ไปเจอตรงที่ควายมันรวมตัวกัน ก็จะมีรอยควายเนี่ยย่ำอยู่ที่เดียวกันเต็มเลยเหมือนกับว่ามันเดินวนไปวนมา มันเดินวนป้องกันตัวเองเนาะป้องกันกลุ่มมันป้องกันฝูงมัน เป็นรอยเดินย่ำวนเป็นวงกลมเลย ใหญ่มากวงกลมนี่ใหญ่มากเลย อ้อมต้นไม้เลยมันเดินไปเดินมาวนไปวนมา หลวงพี่ก็เอะใจแล้วมันแปลกๆเพราะเราเดินมาเนี่ยก็เจอควายเดินปกติเป็นทางเดินปกติแต่มาจุดเนี้ย เป็นรอยควายเดินวน หลวงพี่ก็ผิดสังเกตมาก ก็เลยเดินตามร่องน้ำไปต่อ ไปเจอรอยเสือโคร่ง เป็นรอยเสือโคร่งเต็มเลย มีทั้งรอยใหญ่รอยเล็กมันเดินตามล่าควาย แล้วควายเนี่ยมันฉลาดไง เมื่อเสือมันออกล่าควายมันเข้าฝูง มันป้องกัน พวกมันเอง อยู่เป็นกลุ่ม แล้วเดินเป็นวงกลมเลย เดินป้องกันตัวที่อ่อนแออยู่กลางฝูง หลวงพี่คิดไว้แบบนี้นะน่าจะเป็นแบบนี้แหละ หลวงพี่ก็ไปเจอรอยเสือเหงื่อแตกเลย เดินคนเดียวในป่าแล้วไปเจอรอยเสืออยู่ในป่าเนี่ย เหงื่อแตกหน้ามืดเลยนะรู้สึกกลัวเหมือนกัน แต่เสือตัวเนี้ย หลวงพี่เดินสวนทางกับมัน ไม่ได้เดินตามหลังมัน เป็นรอยที่เดินสวนกัน เราเดินไปมันเดินกลับ ก็รู้สึกโล่งใจไปหน่อยนึง แต่เมื่อเดินไปเนี่ยบางรอยไปเดินตามมันก็มี มันเดินวนยังไงของมันไม่รู้นะเสือเนี่ยบางทีเราเดินไปปุ๊บ เหมือนกับมาเดินกลับแต่มาเดินอ้อม บางทีก็ไปเดินตามรอยมันบางทีก็เดินสวนทางมัน แล้วไปเจอรอยใหม่ๆก็มียังเปียกๆอยู่ตามปลักตามแอ่งพอเดินไปเรื่อยตามร่องน้ำไปเรื่อยเนาะก็จะไปเจอโป่ง อยู่ข้างร่องน้ำ ตรงที่โป่งเนี่ยโอ้โหรอยเพียบเลยมีรอยหมูรอยเสือ มีรอยควายรอยช้างเพียบเลยในนั้น มันจะเป็นโป่งที่อยู่กลางป่าเลย ก็เลยเดินผ่านโป่งไป แต่อยู่ในป่าลึกๆเนี่ย เสือเนี่ยกลางวันเราไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ กลัวช้างมากกว่า ช้างจะน่ากลัวมากถ้ากลางวัน เวลาเขาวิ่งมานะวิ่งผ่านป่ามาดังบึมบัมบึมบัมบึมบัมเขาไม่ได้สนนะว่าเป็นคนหรือว่าเป็นพระ ชนแหลกช้างน่ะ ไม่ได้เหมือนกับในสารคดีที่ว่าช้างเนี่ย จะเชื่อง เอาอ้อยไปให้แล้วมันจะชูงวงเล่นกับเรานะในป่านะไม่ใช่ ในป่านี่พร้อมบวกเลย ช้างบางตัวนะมันไม่ได้คุ้น พร้อมบวก พร้อมแลกเลย เราก็ต้องระมัดระวังช้าง ช้างในป่าเนี่ยเขาจะเงียบมาก ถ้าเขาหากินเสร็จแล้วก็จะนอนเงียบๆยืนเงียบๆอยู่ เราก็ต้องระวังตรงเนี้ยก็ต้องเดินเคาะไม้เคาะอะไรไปเรื่อย ก็ไปพักอยู่ตามข้างลำธาร นั่งดูธรรมชาติ อย่าทำให้ตัวเองเครียด ทำให้ตัวเองเนี่ยมีความสุขไว้ เพราะว่าถ้าเครียดเนี่ยมันจะทำให้จิตตก หลวงพี่ก็เดินใช้เวลาเดินออกจากตรงที่จุดหลงทีแรกนะ ตรงที่นอนพักกลางคืนเนี่ย ใช้เวลาเดิน1วัน ออก 5:30 หลวงพี่ก็เดินตามร่องน้ำมาเรื่อย ก็มาเจอทางออก ของ ปากลำห้วยพอดี เป็นปากของร่องน้ำ ก็ไปเจอฝายกั้นน้ำ ที่เขารองรับน้ำจาก ป่าต้นน้ำเนาะ แล้วทีนี้ไปเจอร่องน้ำที่มาบรรจบกัน 3-4 ร่องเลย ทางนู้นก็มี ทางนี้ก็มี ทางนี้ก็มี เป็นร่องน้ำที่ไหลออกมาจากในป่า มีฝายกั้นน้ำไว้ก็จะเป็นแอ่งน้ำใหญ่ หลวงพี่ก็เลยเดินผ่านฝายไป ก็ไปเจอคอกวัวคอกควายของชาวบ้าน ที่เขาเลี้ยงไว้ ก็จะมีควายอยู่บ้างบางส่วน ส่วนที่เหลือก็อยู่ในป่ากัน พวกควายพวกวัว แล้วก็มีกองไฟเขาก่อไว้เยอะแยะมากมายเลย คงจะเป็นการก่อไฟไล่เสือ กลัวเสือเนี่ยจะออกมาล่าควายที่อยู่ในคอก หลังจากเดินผ่านคอกวัวคอกควายไป ก็ไปเจอโยมพอดีที่เขาทำไร่ทำสวนอยู่ เขาก็ถามหลวงพี่ หลวงพี่มาจากไหนครับ หลวงพี่ก็ตอบเขาไป มาจากข้างในโยม เดินมาจากในป่าเนี่ย เขาก็ถามนะ หลวงพี่ไม่กลัวเหรอ เจออะไรดีๆบ้างหรือเปล่า หลวงพี่ก็ได้แต่ยิ้มให้ ไม่พูดอะไร เขาก็ถามว่าจะไปไหน หลวงพี่ก็เลยบอก จะไปวัดถ้ำผาพิรุณ เขาก็เลยบอกรอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวจะไปส่ง เพราะว่าจุดที่หลวงพี่ออกไปน่ะ ห่างจากวัดแค่ประมาณ 5-7 กิโลเมตร เขาก็รู้จักวัดที่นี่ดี เขาก็เลยมาส่ง ก็พอมาส่งปุ๊บก็สาธุกับเขาด้วย แต่ก็ไม่ได้บอกอะไรเขานะ ว่าหลงป่ามา เดี๋ยวเสียเชิง <laughs> ก็มีเรื่องมาเล่าแค่นี้ เรื่องการหลงป่า บางคนก็บอกว่าหลงป่าไม่น่ากลัว ที่จริงมันน่ากลัวมากเลยนะ อยู่ในป่าคนเดียว ไร้จุดหมาย ถ้าหลงคนเดียวเนี่ยมันน่ากลัวมาก ถ้าหลงหลายคนเนี่ยมันไม่ค่อยน่ากลัวมากนัก เพราะมันมีเพื่อนคู่คิด มีมิตรคู่ใจ แต่ถ้าหลงคนเดียวเนี่ยเราต้องคิดคนเดียว แล้วก็เอาตัวรอดคนเดียว ซึ่งความรู้สึกอันนี้ก็บอกกันไม่ได้ ถ้าจะบอกเป็นคำพูดมันเกินจะบรรยาย ก็เลยต้องสรุปย่อๆให้ฟังว่าเจออะไรบ้าง อันนี้คือเรื่องของการหลงป่า ก็สาธุด้วยนะที่ฟังจนจบ